ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มา ร้าน ร้านชื่อว่าร้านชากะแฟ <laughs> ให้มันฟ้องเสียงเนาะก็เข้ามาผมก็ ผมก็ถามใส่ง่ายเขาก็บอกมี คิว อาร์ code แล้วผมก็ สแกนใช้ใช้ไลน์สแกนเนาะ ก็ผมก็สั่งสักพักหนึ่งก็ไอ้ก๋วยจั๊บน้ำเข้มข้นเหมือนแบบ น้ำดำปีครับเข้มข้นมาก ก็ ผมก็ ดูอาการก็ก็ค่อยนานอยู่นะเพราะคนมันเยอะเนาะ ผมมาบ่าย ผมมาที่เที่ยงสี่
ก๋วยจั๊บครับ
ที่ผม ก็มาเยอะ ก็ข้างหน้ามีโต๊ะไม้มีโต๊ะ สามสิบที่ ถูก
ก๋วยจั๊บ
กิน
เจ็ดสิบบาท
หกเจ็ดสิบคนที่มองดู ครับวันนี้ผมก็ ลองดูลองชิมนะครับ ก็ เป็นก๋วยจั๊บที่มันแบบ เอ่อ น้ำดำเนาะแล้วก็เข้มข้นใส่พวกกระวานการพูอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่า อืม กินคำแรกก็ต้องกินคำต่อไปนะคล้ายๆมันเป็น มันชวนกินนะเนาะ แต่ ผมก็เลือกกินไข่กิน กินเส้นนะข้างในผม ผมก็ไม่ได้บอกครับเพราะว่า อันนั้นก็ให้ติ๊กติ๊กติ๊กนะติ๊กเสร็จสแกนว่าอะไรบ้างแรกผมก็ทำไม่ค่อยเป็นนะพอกดปั๊บปั๊บก็บอกต้องยืนยันตรงนี้นะคะตรงนี้ อ่าก๋วยจั๊บนี่ชามเจ็ดสิบบาทนะครับ สั่งน้ำเปล่าสิงคนเล็กสิบห้าบาท แล้วก็แล้วก็ ก็ให้ไปสั่งพวกกลุ่มมันโถพวกอะไรที่ ไอ้พวกอะไรมันโถพวกซาลาเปาอีกอีกข้างหนึ่งแต่ไปสั่งเขาก็จะบอกให้บอกอยู่ตัวไหนเขาก็หนึ่งสักพักหนึ่งเขาก็มาให้ นะครับ ผมก็กินดูแต่หมูชิ้นใหญ่นะครับ ผมพยายามเอาเนื้อ <laughs> ผมลำบากมากเอาเนื้อออกจากมันนะผมไม่ค่อยเกลียดกินมันนะ ก็ มันใหญ่มันก็เหนียวเนาะ ครับทีนี้ก็ ก็รสชาติดีนะ ตอนนี้ก็ซาลาเปาก็มา แต่ผมสั่งมาไส้ไข่เค็มลาวา ผมงงเป็นยังไงใส่ไข่เค็มลาวา เออแบบเยิ้มๆมันเนาะ แต่ผมพยายาม เนี่ยเหมือนไข่เค็มลาวานะ <laughs> ผมกินเหลือผมไม่เอาเครื่องในเลือดหรือผมไม่กิน นะครับ ข้างหน้าครับเอออยู่ตรงเนี้ยไปก็เป็นที่เสริมสวยเนาะตรงข้ามข้างโรงพยาบาลด้านหน้าตรงพยาบาลมหาราชนะครับเดินมาหน่อยหนึ่ง นะครับตรงข้ามกับโลตัสเนาะโลตัส โรงพยาบาลมหาราชนะครับ นะครับกินก็ กินอะไรก็อืมพอที่สอง <laughs> น้ำ น้ำไข่กระชอก <laughs> นี่ครับ ติดกระชอกติดมือเสียเวลานะครับ ก็อร่อยนะ ก็ มันตกอันเท่าไหร่ไม่ทราบ ผมจ่ายไปร้อยร้อยกว่าบาท ตอนนี้มั้ง ประมาณทั้งหมดประมาณร่วมร้อยนะ ร้อยนิดๆนะครับ ก็รสชาติดี ครับว่างๆก็มามามากินนะครับชากาแฟ เปิดเท่าไหร่เก้าโมง ผมไม่ไม่ได้ดูไม่เรียนนะครับ นะมาครั้งแรกครับอันนี้วันที่สิบสาม พฤศจิกายนสองพันหกสิบแปดนะครับ นี่ สแกนแบบนี้นะครับ คนก็ ที่มันกว้างโล่งๆเหมือนโรงสีเนาะเหมือนเหมือนนะทำด้วยไม้แล้วก็โล่งๆ มันคลาสสิกอะเหมือนแบบ เออน่าลองไปดูหน่อยอะไรอะ ไม่ใช่แบบ สวยนะเป็นแบบสไตล์ไม้ไม้ dark dark อะไรประมาณนี้น่าสนใจอยากมองมันโล่งเนาะที่จอดรถด้านหลังก็กว้างอยู่นะ ได้สักสามสิบคันนะ ยี่สิบกว่าคันยี่สิบกว่าคัน นะครับ รีวิวให้กินอีกเลย <laughs> รีวิวสองที อันนี้แนวตั้ง ครับก็สนใจก็มา ครับ มากิน ครั้งแรกก็ ก็ ถ้าถามว่า มาอีกไหมเขาก็มามาได้นะครับคือมาโล่งที่จอดแล้วก็มันมีให้เลือก อ่าหลากหลาย หลากหลายพวกประเภทเอของในตู้เนี่ยเนี่ยของพวก ติ่มซำก็เรียกติ่มซำนะผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับข้าวก็มีประเภทข้าวกะเพราเนาะ กะเพราซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมไม่เลือกผมอยาก อ่า เลือกไอ้อะไรเนาะเนี่ยก๋วยจั๊บนะครับนะครับอันนี้ก็จะรถจอดด้านหลัง ในห้องน้ำนะครับก็เกียวเขียวผมก็มา น้ำก็โอเคนะครับ ผมก็จะไปมารีวิวที่จอดรถด้านหลังให้ดู ครับก็ ประมาณนั้นครับ ก็โอเค นะครับ กว้างดีแล้วก็ ลองมาดูอย่างอื่นว่าหลังก็จะมากินอย่างอื่นบ้างนะครับ ข้างนอกออกมาก็เป็นเอ่อ คลินิกพวกทำ เกี่ยวกับหน้าแม่อะไรนะผมไม่ค่อยรู้จักกัน ข้างหน้าผมมันจะอีกสัก ครึ่งกิโลก็จะเป็นโรงพยาบาลมหาราชก่อนซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนสมอน ใจก็มาแวะมาเยี่ยมได้นะครับช่วยเป็นกำลังใจครับสวัสดี